สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้ค่ะปศุสัตว์พัฒนาไก่พิจารณาสามนจิตติจากกรมปศุสัตว์ค่ะมาพบกับท่านผู้ฟังเช่นเคยค่ะวันนี้เข้าเดือนพฤษภาคมมาช่วงหนึ่งแล้วค่ะก็ ไม่ว่าจะเดือนไหนๆเนาะช่วงนี้เราก็ยังเจอกันเหมือนเช่นเคยทุกวันพุธค่ะ หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะวิทยุเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก ทางเพจ Facebook ของวิทยุเนาะของสถานีนั่นแหละค่ะแล้วทาง Facebook ของรายการปศุสัตว์พัฒนา YouTube รายการปศุสัตว์พัฒนาก็เราก็เจอกันได้ตลอดเช่นเดียวกันนะคะช่วงนี้อย่างที่บอกว่าเข้าเดือนพฤษภาคมมาแล้วเพราะอะไรวันที่สิบห้าพฤษภาคมตั้งแต่ผ่านมาเนาะกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศให้เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วค่ะนะ ก็ช่วงนี้ก็จะมีฝนตกมากขึ้นนะคะแล้วก็จะมีแต่บางทีมันก็มีพายุมี อากาศร้อนเหมือนเช่นเคยที่ช่วงไหนนะที่แบบฝนไม่ตก อากาศมันเขาเรียกว่าอบอ้าวก็จะร้อนมากหน่อยก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะคะแล้วก็ ดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงของเราด้วยค่ะเขาอาจจะมีผลกระทบกับเขาเอ่อสัตว์เลี้ยงของเรานะไม่ว่าจะเป็นโคกระบือแพะแกะสุกรเป็ดไก่ต่างๆนะคืออากาศชื้นฝนตกอากาศชื้นนะคะก็ทำให้มี ทางระบบทางเดินหายใจ หรือหลอดลมต่างๆนะก็มีผลกระทบได้นะคะหรือแม้แต่ น้ำท่วมขัง คอกคอกแชะอะไรต่างๆเหล่านี้นะก็ สุขภาพเขาก็จะแย่ลงได้นะคะไม่ว่าจะเป็นบางที ปากเท้าเปื่อยก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าพื้นดินมันจะแฉะบ้างแห้งบ้างแข็งบ้างอะไรเงี้ยนะแล้วอากาศชื้นๆมันก็จะมีเชื้อโรคได้หลายๆตัวนะคะก็ดูแลสุขภาพสัตว์ให้ดีๆใกล้ชิดเขานะคะให้เขารู้ว่าเออ เราอะ แบบเราเคยเจอเขาบ่อยๆทุกวันด้วยสุขภาพของเขาเนี่ยเป็นปกติยังไงพอเขาเปลี่ยนไปหรือผิดสังเกตไปเล็กน้อยเนี่ยเราจับสังเกตได้เลยนะคะเช่นเขาเคยเดินเคยเคี้ยวเอื้องเคย แบบเอ่อ ลุกเดินไปได้เรื่อยๆบางทีเขาก็อาจจะผิดปกติไปอาจจะซึมไม่เดินเขาอาจจะเจ็บเท้าก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าเอ่อเขาอาจจะไอจามให้เราเห็นชัดได้หายใจแรงอะไรอย่างเงี้ยน้ำตาไหล นะหรือ เอ่อ เขาถ่ายมูลออกมา มีสีผิดปกติ มีสภาพผิดปกติไปต่างๆนานานะ เขาอาจจะฉี่ผิดปกตินะ ถ่ายผิดปกติต่างๆนะคะ อย่างเนี้ยเราสังเกตได้หมดเลย ถ้าเราแบบใกล้ชิดกับเขาแล้วเราไปดูเขาใกล้ชิดเนี่ย ผิดปกติเล็กๆน้อยๆเนี่ย เราผิดสังเกตแล้วเรารู้แล้วว่าเขาอาจจะมี เอ่อ อะไรแปลกปลอม เช่นเขาเคยกินข้าว กินหญ้า กินอาหารได้ เขาไม่กิน เขาอาจจะเจ็บปากนะปาก อ่า มีเขาเรียก มีอะไรนะ มีตุ่ม มีแผลในปากอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องระวังดูแลเขาใกล้ชิดนิดนึงค่ะ นะ อันนี้เราก็เตือนกันไป คอก คอกหรือโรงเรือนที่เขาอยู่ ก็ให้มีที่กำบังกำแดด กำบังฝนบ้างนะ เพราะว่าบางทีเนี่ย เอ่อ พอฝนมันตก ลมมันจะแรง มันก็พัดสาดเข้าไป เขาไม่มีที่หลบอะไรเงี้ย ก็อาจจะเปียกได้นะคะ และเปียกฝนนานๆ เขาอาจจะมีผลกระทบกับสุขภาพนะ อันนี้ อันนี้เตือนสุขภาพสัตว์เลี้ยง ต่อไปเรื่องสำคัญเลยทีเดียวค่ะ ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ยังมาแรงมากนะ ก็อย่าประมาทกันค่ะ อย่า เอ่อ ออกข้างนอกบ้านสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์ หรือถ้าสะดวกที่จะล้างด้วยน้ำกับสบู่ก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็รักษาระยะห่างให้ดี กินร้อน อาหารร้อนๆนะคะ ช้อนก็อุปกรณ์ต่างๆ อย่าไปปนกับคนอื่นนะ ถ้าเราใช้ของเราเองคนเดียวอ่ะ มันก็จะปลอดภัยนะคะ แล้วก็ที่ที่มันแออัดชุมชน แน่นๆต่างๆ ก็อย่าพยายามอย่าไป ไปในที่ที่จำเป็นหรือถ้าเราจำเป็นต้องไปในที่จริงๆเนี่ย ก็นี่เลยหน้ากากอนามัยเนี่ยดีสุดนะคะ ข้อสำคัญอย่าปกปิดข้อมูลนะ แล้วอย่าลืมลงทะเบียนฉีดวัคซีนกันนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มเปิดลงทะเบียนของผู้ใหญ่ไปแล้ว คือผู้ใหญ่หมายถึงว่าผู้สูงอายุที่หลัง เอ่อ เลย หกสิบ ไปหรือผู้มีเสี่ยง แต่หลังจาก เอ่อ ออกข่าวมาว่าหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม จะให้ลงทะเบียนคือที่ต่ำกว่า หกสิบ ลงมานะคะ อันนี้ก็ตามข่าวแล้วก็เริ่มลงทะเบียนกันจะได้นะ ถึงเขาบอกว่าฉีดวัคซีนแล้วถึงแม้มันจะไม่ได้กันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่มันก็จะทำให้เราอ่ะ เอ่อ คือหมายถึงว่าโรคเนี่ยมันก็จะรุนแรงน้อยลงนะคะ อ้อมีเรื่องเตือนมาอีกเรื่องอยากเตือนมากๆเลย เจลแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์ที่เราใช้เนี่ยค่ะ เด็กๆนะมันมีข่าวออกมาว่ามีน้องพี่น้องการเล่นกันแล้วก็แบบว่าคุยกันว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันติดไฟได้ เด็กค่ะเด็กก็คือเด็กอยากรู้ว่าจริงไหม แอลกอฮอล์มาทามือให้น้องแล้วจุดไฟค่ะโอ้โหดีนะไม่เป็นอะไรมากคือแค่พองนะก็คือมันก็มันก็แสบมันก็ประสบเป็นอุบัติเหตุนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ถึงกับที่ว่าไหม้แบบมือนิ้วติดกันอะไรอย่างเงี้ยนะก็ระวังนิดนึงค่ะเตือนนะหรือดูดูช่วงนี้โรงเรียนก็ยังหยุดอยู่ด้วยเนาะดูแลใกล้ๆชิดนิดนึงหรือเราสอนเขาก็ได้ค่ะ นะการที่เราจะ เอ่อ ดูหรือบอกเขา เราก็จะได้ สอนเขาไปเรื่อยๆอ่ะเราดูอะไรต่างๆดูข่าวเราดูกับเขาเนี่ยเราก็สอนเขานะคะว่าอันนี้ควรทำไม่ควรทำ หรืออะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เตือนไว้จริงๆพอดูข่าวแล้วนึกเลยว่าจะต้องเอามาคุยกับท่านผู้ฟังแน่ๆเลยนะคะอ่ะอันนี้เราขอช่วงนี้นะ เริ่มเข้า เรื่องนิดนึงที่อยากคุยมากๆเลย Lumpy Skin ค่ะช่วงนี้ปศุสัตว์ชาวปศุสัตว์ทั้งหลายเลยคุยกันแต่เรื่องนี้เยอะมากเลยค่ะจริงๆโควิดมันก็อันตรายแต่ Lumpy Skin มันก็สำคัญกับ พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงโคกระบือนะมันเป็นโรคที่เกิดในโคกระบือ นะคะเราก็ จะต้องดูแลกันดีๆอันแรกเลยนะคะจะขอคือแกไปเก็บข้อมูลหาข้อมูลมานะอันแรกเลยจะคุยว่างี้ค่ะขอทำความเข้าใจเรื่องวัคซีน นะเกษตรกรในพื้นที่ที่ระบาดเนี่ยก็อยากจะได้วัคซีนเพราะบอกว่าวัคซีนเนี่ยหยุดฉีดไปแล้วจะหยุด ไม่ให้เป็นโรคได้หรืออะไรต่างๆนะไก่จดมาเลยค่ะเขาบอกว่าวัคซีนเนี่ยนะที่ใช้เพื่อการควบคุมโรคไม่ให้แพร่กระจาย ไปยังเขตที่ยังไม่มีโรคระบาด วัคซีนอันนี้จะคล้ายๆกับวัคซีนของปากเท้าเปื่อย นะคะคือในวัว ที่มีเชื้อ แต่บางทีเราก็ไม่เห็นว่าเขาป่วย แต่มันมีเชื้อที่จะแพร่ออกไปนะคะก็อยากจะบอกว่าขอร้องเกษตรกรทั้งหลายค่ะให้ทำความเข้าใจเรื่องวัคซีนของ Lumpy Skin เนี่ยให้ถูกต้องก่อน นะคะมันเป็นแล้วมันเป็นโรคอุบัติใหม่ด้วยมันเพิ่งเกิดมาบางทีวัคซีนพวกนี้เราก็จะต้องจัดซื้อจัดหาตามกระบวนการต่างๆนะคะ ถ้า ใครที่อยากจะเอ่อรู้หรือพูดคุยเรื่อง วัคซีนก็ติดต่อปศุสัตว์อำเภอตอนนี้เขาก็ให้ปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดเนี่ยลงไปในพื้นที่ไปตรวจไปสำรวจไปควบคุมป้องกันดูแลฉีดอะไรต่างๆพ่นยงพ่นยาอะไรต่างๆกันไปนะคะปศุสัตว์อำเภอนะก็จะเข้าไปดูปศุสัตว์จังหวัด แต่ถ้าท่านใดที่อยากพูดคุยสอบถามแจ้งข้อร้องเรียนต่างๆ แอปพลิเคชัน DLD สี่จุดศูนย์ เราก็ยังเปิดรับข้อต่างๆเหล่านี้นะคะ หรือสายด่วนของกรมปศุสัตว์ที่เกี่ยวกับโรคต่างๆนะ ก็ ศูนย์ หก สาม สอง สอง ห้า หก แปด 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 ยังเปิดรับเรื่องเหล่าๆต่างๆเหล่านี้เกี่ยวกับโรคระบาดนะคะ ตอบคำถามปรึกษาอะไรต่างๆนะ ข้อสงสัย จริงๆข้อแจ้งด้วยนะ แต่ถ้าเป็นปศุสัตว์อำเภอหรือปศุสัตว์จังหวัดที่ท่านอยู่ก็จะรวดเร็วขึ้นด้วยนะคะ เราจะได้ รู้กันเร็วๆทันท่วงที สำหรับเรื่องวัคซีนนะมันก็ยังมีอ่าอีกหลายๆอย่างนะ เพราะเขาบอกว่า ไก่ไปได้ข้อมูลมาอีกอันนึงจากสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะคะ เขาก็บอกว่าอย่างนี้ค่ะ โรค lumpy skin เนี่ยนะ มันมีพาหะของโรคหลายๆตัวก็คือเป็นพวก เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ แมลง ที่มันกินเลือดเจาะกัด โคกระบือของเรานะคะ อย่างเขาบอกว่ามันเป็นเชื้อที่ไม่พัฒนาไม่เพิ่มจำนวนต่างๆเนี่ย แมลงเหล่านี้อย่างเช่นเห็บ หมัด แมลงวันคอก ยุงต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็เขาบอกว่าอย่างเช่นหมัดไอ้ตัวพวกนี้มันไม่ได้ไปเองได้นะ มันต้องเกาะไปกับวัวควายของเรานะคะ แมลงวันเงี้ยมันก็บินได้ไม่ไกลยุง นะ อันเนี้ยเราก็คือเขาก็เลยบอกว่าข้อมูลตัวนี้ก็คือ เรา มัน มันไปเองไม่ได้ เราก็พยายามที่จะหยุด การเคลื่อนย้ายของ เอ่อ พาหะเหล่านี้โดยการพยายามการ หยุดการเคลื่อนย้ายสัตว์ นะ แล้วเขาบอกว่าพบถ้าพบอะไรต่างๆเนี่ยนะ เคสต่างๆเนี่ยปศุสัตว์อำเภอเนี่ยก็ช่วยได้จริงๆนะคะ สมาคมอนุรักษ์พัฒนาควายไทยเขาให้ข้อมูลไว้อย่างนี้ แกก็ไปเอามาเล่าให้ฟังกันว่า โรคพวกนี้ไอ้ตัวพวกนี้นะ ที่มันเป็นพาหะของโรคเนี่ยมันไปเองไม่ได้ นะ เห็บหมัดเนี่ยมันต้องเกาะวัวควายของเราไป เพราะฉะนั้นถ้าเราหยุดการเคลื่อนย้ายวัวควายสักระยะหนึ่ง เห็บหมัดต่างๆเหล่านี้มันก็จะไม่เคลื่อนย้ายไปด้วยนะคะ เออ งั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะ จริงๆวันนี้นะอยากคุยเรื่อง lumpy skin เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเราคุยกันต่อสักครู่หนึ่งเรากลับมาคุยกันใหม่นะ แป๊บเดียวค่ะ ค่ะเรากลับมาคุยกันต่อเลยนะคะ เมื่อกี้ที่คุยไว้ว่าจริงๆแล้วพวกสัตว์เห็บหมัดต่างๆเนี่ยนะมันไปเองไม่ได้เขาก็เลยอยากที่จะให้ เอ่อหยุดการเคลื่อนย้ายโคกระบือไว้สักระยะหนึ่งเพื่อจะได้จำกัด การเดินทางของพาหะต่างๆเหล่านี้นะคะ อย่างที่บอกวัคซงวัคซีนทั้งหลายแหล่นี่แหละ เราก็กำลังอยู่ในช่วงของการจัดหงจัดหามันเป็นโรคใหม่เนาะเราก็คุยกันไปแต่ปศุสัตว์นะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ นะก็เร่งสกัดนี่เขาเรียกใช้คำว่าเร่งสกัดเลยค่ะโรคลัมปีสกินในโคกระบือนี่แหละนะคะการแพร่ระบาดอันเนี้ยมีการเอ่อกรมปศุสัตว์มีคำสั่งเร่งด่วน เร่งด่วนเลยนะดำเนินการแก้ไข ควบคุมนะคะการระบาดอย่างเข้มงวด ด้วยมาตรการต่างๆนะมีมาตรการการควบคุมยังไง ทั้งการเฝ้าระวังการป้องกันการควบคุม นะ เร่งไอ้ประกาศ เขต เขาเรียกว่าเขตโรคระบาดชั่วคราวนะคะหรือเอ่อเขตโรคระบาดเขตเฝ้าระวังต่างๆเนี่ยคือเราต้องประกาศเป็นช่วงๆนะตอนนี้การควบคุมการเคลื่อนย้ายก็ต้องเข้มงวดด้วยนะสืบมาจากอย่างที่บอกว่าตัวสัตว์พวกนี้พาหะเนี่ยมันไปเองไม่ได้อ่านะเราก็ จำกัดตัว พาไปเห็นไหม แล้วกรณีที่พบโรคระบาดเนี่ย ต้องรีบ สอบสวนเลย นะตอนนี้ปศุสัตว์จังหวัดทุกจังหวัดเข้าไปดูแลอย่างเข้มงวดเลย เพราะถ้า มีการเคลื่อนย้ายปศุสัตว์ต้นทาง ต้องรับผิดชอบด้วยนะช่วยกันดูนะคะแล้วก็ ท่านทั้งหลายอ่ะที่เลี้ยงโคกระบือต้องช่วยกันร่วมมือกันค่ะ แนวชายแดนอีกนะอย่าไปลักลอบเอาเข้ามานะคะ แล้วอีกอันหนึ่งไก่ก็พูดเสมอเลยการ เอ่อรวมฝูงอ่ะ ถ้าเราได้โคกระบือสัตว์เข้ามาใหม่เนี่ยฝูงใหม่เนี่ย แยกกักตัวเอาไว้ให้ดีๆก่อน นะคะ การป้องกันต่างๆการลักลอบต่างๆเนี่ยโหมัน มันเป็นตัวการเลยทีเดียวนะกับการที่เราลักลอบเข้ามาเนี่ยเพราะเราไม่รู้หรอกค่ะว่า เออ ที่มันมาใหม่มันติดโรคอะไรมาอะไรมาตรวจซะให้ดีก่อน นะการลักลอบเคลื่อนย้ายการ เอ่ออ๋ออีกเรื่องหนึ่งเวลาสมมุติว่าเราครบกำหนดฉีดวัคซีนในสัตว์ของเราในฝูงของเราเนี่ยก็ฉีดวัคซีนอะไรต่ออะไรให้ครบเนาะแล้วก็จะลืมกักกักโรคแล้วก็กางมุ้งเป็นไปได้ให้พยายามกางมุ้งฆ่าเชื้อคือมาตรการต่างๆเนี่ยมันช่วยได้ตั้งแต่แรกๆและหลายๆโรคเนี่ยมันก็การกับการเอ่อ การเข้มงวดในการเคลื่อนย้ายการ ดูแลการลักลอบไม่ให้มีการลักลอบเนาะการยาฆ่าเชื้อต่างๆเนี่ย นะถือว่าเป็นการควบคุมโรคทั่วๆไปอีกอันนึง การจัดการดูแลในส่วนของตลาดนัดค้าสัตว์ นะตลาดนัดโคกระบือเนี่ยเป็นแหล่งชุมชนที่ นำเชื้อได้เยอะมากเลยยาฆ่าเชื้อเนี่ยพยายามพ่นๆไว้นะเราก็ดูแลตัวเราด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วตรงนั้นมันเป็นจุดที่แบบว่ารวมคนเยอะเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งจุดตรวจตั้งอะไรประกาศเป็นเขตอะไรให้เรียบร้อยเลยแล้วใน ในส่วนของ พื้นที่ที่พบตอนนี้ก็จะมีประมาณเขตสามเขตสี่คือทางภาคอีสานแล้วก็เขตเจ็ด นะที่พบมานะตอนนี้ก็ประกาศมาเราเจอในหลายๆจังหวัดทั้งในเขตสามเขตสี่และเขตเจ็ดด้วยนะแล้วอาจจะมีการแพร่กระจายลงออกไปในวงกว้างเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ช่วยกันลดความเสียหายลงนะคะการแบ่งพื้นที่ควบคุมโรคต่างๆอะไรเนี่ยคือยังไงอ่ะขอความร่วมมือนะ ช่วยกันปฏิบัติตามมาตรการที่เรากำหนดหรือเราออกกันมานะปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดเขาจะออกไปบอกไปแจ้งให้ทราบ ทีนี้เดี๋ยวไปบอกอีกทีหนึ่งว่าถ้าท่านสงสัยหรือมีปัญหาหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะสัตว์มีป่วยเป็นผิดปกติ นะแจ้งปศุสัตว์อำเภอเลยใกล้สุดเร็วสุดนะคะปศุสัตว์จังหวัด หรือโทรศัพท์สายด่วนอย่าลืมนะเดี๋ยวไก่บอกอีกทีนึง เตรียมจดนะคะศูนย์หกสาม สองสองห้า หกแปดแปดแปดนะอันนี้ใครที่สะดวกโทรศัพท์แต่ใครที่สะดวกทางแอปพลิเคชันก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน DLD สี่จุดศูนย์ อันนี้แจ้งได้เลยนะเจ้าหน้าที่ก็จะสามารถดำเนินการช่วยเหลือได้นะคะแล้วก็มีเหตุการณ์อะไรต่างๆก็เล่าเอ่อก็ โทรมาคุยแจ้งเข้ามาเขาจะได้เอามาดูกันนะคะเอ่อมี ก็ต้องอันนี้นะอย่างหนึ่งขอบคุณท่านฟังท่านผู้ชมทั้งหลายที่กดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นเข้ามาในรายการเรานะพอดีไก่ได้ไปเปิดเจอใน Facebook ของสถานีวิทยุที่ปล่อยเอ่อเสียงวิทยุออกมาแล้วมีคุณชื่อคุณดุสิตจันทโยธานะคะใช้นามว่าคุณดุสิตจันทโยธาเลยแสดงความคิดเห็นเข้ามานะตอนช่วงที่ รายการ ออกอากาศ บอกมาว่าชาวโคบาลตอนนี้ต้องการวัคซีนลัมบี้สกิน กับยารักษา อย่างอื่นเอาไว้ก่อน คือตอนนี้นะคะต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการจัดหา คือเราเดี๋ยวไก่จะส่งเอ่อขึ้นมาให้ดูใน Facebook ของกรมนะ พอดีทาง เอ่อส่วนที่รับผิดชอบเนี่ยเขาส่งตารางงานขึ้นมา เอ้ยแต่เขาเรียกตารางแล้วเป็นเหมือนปฏิทินการจัดหาอะไรต่างๆ อ่าไก่จะส่งขึ้นไปให้ดูนะคะ คือตรงนี้ไก่ก็จะไปหาข้อพออ่านเจอไก่ก็เลยไปหาข้อมูลมา เดี๋ยวไก่จะส่งขึ้นให้ก็คือช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงการจัดหา แต่ถ้ายังไงมีอะไรตอนนี้ติดต่อปศุสัตว์อำเภอ ที่ท่านอยู่หรือที่ เอ่อ ที่ท่านเลี้ยงอยู่อะโคคอกโคกระบือท่านเลี้ยงที่ไหน ปศุสัตว์อำเภอนั้นเลยนะคะ อันนี้ช่วงนี้เขาให้ทำอย่างนี้ไปก่อนนะ นะ เราก็จะได้ช่วยกันร่วมมือกันค่ะ คือทุกคนก็ได้รับผลกระทบไปทุกเรื่องนะ ก็ ช่วยๆกันนะคะ เราจะได้เอ่อ ผ่านพ้นทุกอย่างไม่ว่าจะลัมบี้สกินของโคกระบือหรือของโควิดของคนก็ตาม แต่ละโรคแต่ละอย่างมันก็เข้ามาให้เราแก้ปัญหานะ ปัญหาทุกอย่างจะผ่านกันไปด้วยดี ถ้าเราร่วมมือหรือพูดคุยกันดีๆนะคะ โอ้เวลาก็ใกล้หมดแล้วเราเอาเป็นว่าเราเจอกันใหม่พบกันใหม่นะคะเอ่อวันเวลาสถานีเดียวกันนี้นะคะ มีปัญหาอะไรอย่างที่บอกปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์เขต ยินดีเข้าไปเลยหาเขาติดต่อเขาได้เท่าที่ท่านอยู่ หรือจะติดต่อมาทางกรมปศุสัตว์ก็ได้ค่ะ เขียนจดหมายหาไก่ก็จ่าหน้าซองถึงพิจารณาสามนจิตติ กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ กรมปศุสัตว์ถนนพญาไทกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ของกลุ่มเผยแพร่นะ ศูนย์สองหกห้าสามสี่สี่เก้าสี่ ค่ะ ใครอยู่ใครรับตอบได้ช่วยได้เท่าที่ช่วยนะ ถ้าไม่รู้ก็จะไปค้นไปหามาให้ค่ะ แล้วก็ Facebook YouTube ของรายการปศุสัตว์พัฒนานะคะ ก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาแบบนี้ ไก่ก็จะพยายามตามเข้าไปดู แล้วก็จะไปหาข้อมูลมาให้เช่นนี้นะคะ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพให้ดีนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยง ถ้าเราแข็งแรงแล้ว งานของเราสัตว์เลี้ยงของเราก็ไปได้ด้วยดีเช่นกันค่ะ ช่วยกันนะ กดไลค์กดแชร์ แสดงความคิดเห็นเข้ามาเลยค่ะ แล้วไก่จะค่อยทยอยตอบหาข้อมูลมาให้เท่าที่หาได้ นะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ